เจ อันอันนี้ยิ่งแค่สงสัยเฉยๆนะ ทำไมเจ๊ถึงเลิกยาได้หรอ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เจ๊อะ เรียนตกอย่างแรง พ่อเขาก็เลยเรียกมาคุย เขาก็รู้แหละว่าพี่เล่นยา เขาอะ เขาแค่อยากฟังจากปากพี่ เจ๊ก็ เจ๊ก็กะว่าบอกไปอะ โดนด่ายับแน่ๆ ตรงกันข้าม เขาไม่ได้ด่า เขาร้องไห้ เขาก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าขอให้เลิก แต่เจ๊รู้เจ๊รู้ เจ๊รู้ว่า สิ่งที่เขาพูดอะ เขาพูดด้วยความเป็นห่วง เขาพูดด้วยความรัก เจ๊ เจ๊ไม่อยากทำให้พ่อเสียใจอีก ไม่อยากทำให้พ่อเสียใจ เจ๊ก็เลยหักดิบ เพื่อเขา เพื่อครอบครัว แล้วทุกอย่างมันก็ จบ
โอเค เฮียจะยังไม่ตัดโอกาสเรื่องของโบ แต่ เราจะต้องแยกสองประเด็นนี้ออกจากกันให้ชัด